เกมนี้ชื่อ Forest Ranger Service ประมาณว่าคนสร้างเนี่ยเขาเอาเรื่องเล่าจากชีวิตจริงมาดัดแปลงให้เป็นเกมเกี่ยวกับนักปีนเขาเดินป่าอะไรพวกนี้ เขาหายตัวไป ส่วนเราเนี่ยก็รับบทเป็นคนที่มีความฝันจะเป็นนักรายงานข่าว แต่ดันได้งานมาเป็น Ranger ผู้ดูแลป่าแทน ก็เลยจะออกไปสำรวจการหายตัวไปของคนเหล่านั้น แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นตอน pilot นะ ประมาณว่าตอนเปิดเรื่อง episode ศูนย์ demo อะไรแบบเนี้ย เริ่มเลยดีกว่า Forest Ranger Service เป็นเรื่องราวที่อิงมาจากชีวิตจริง อาจจะมีประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับผู้ปีนเขาด้วย มีการปรับแต่งเล็กน้อยเพื่อความสนุกสนาน มีข่าวเป็นพันเลยเกี่ยวกับการหายตัวไปของคนในป่า ยู เอส หลายเคสก็ยังอธิบายไม่ได้ เรื่องราวของแต่ละคนจะมีเครดิต โอ้ยยังอ่านไม่ทันเลยรีบเหรอ เราเนี่ยเป็นคนที่มีความฝันที่จะเป็นนักข่าว กำลังดูเคสของคนที่หายตัวไปอยู่ แต่ว่าก็ต้องจริงจังกับการหางานแล้ว ก็เลยมาสมัครเป็น Forest Ranger เพื่อมารับประสบการณ์โดยตรงในการตามหาพวกเขา เอาเฮ้ย โผล่มาใจกลางป่าแบบนี้เลยเหรอ เพิ่งจะเริ่มเองนะ แล้วโผล่มาสักกลางคืนซะด้วย เอาละ เรามีไฟฉายหนึ่งอัน เราเดินไปข้างหน้าได้ กดวิ่งได้เนาะ โอเค อืม มาตามหาคนหายทั้งทีทำไมชอบมาตอนกลางคืนกันล่ะ ไม่มาตอนเช้าๆ แสงเยอะๆ ชอบลองของกันจริงเลย แล้วเรามีอาวุธอะไรไหม สเปรย์หมี มีดอะไรไม่มีเลยเหรอ อันตรายมากเลยนะเนี่ย เอาละ วิ่งไป วิ่งเข้าไป อยู่ไหนเอ่ย คนหาย โผล่ออกมาเร็ว ซ้ายมือเรามีเสียงหมูป่าร้องด้วย เงียบๆซะเจ้าหมู เดี๋ยวเราก็จับไปทำเป็น pork chop ข้าวเย็นซะเลย อืม ยังไม่หยุดอีก เอ่อ นี่เรากำลังไปที่ไหนกันเนี่ย มีแผนที่อะไรไหม ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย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  ใจเย็นนะจอ ทำไมเสียงซ่ามาซะแล้ว ใจเย็น เฮ้ย ใครอะ ชุดแดง แล้วทำไมเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว เรามาโผล่ในรถซะแล้ว เมื่อกี้มีคนชุด แดงหน้ากากขาวเขายืนไขว้หลังอยู่นะ
Hey there, night callers. You're locked in
ว่าไง Nightcrawler
with Station five,
นายมาอยู่กับฉันที่
where
Station ห้า
the news
ที่ที่มีข่าวเกี่ยวกับการเดินป่าใน
takes a walk on the wild side.
ละแวกนี้
I'm your man in the shadows, Mike Stone.
ฉันคือคนของนายในเงา ไมค์สโตน อืม
Have you guys heard about these missing hikers?
เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับนัก ปีนเขาปีนป่าที่
All over our national park.
หายตัวไปไหม
This isn't something you hear about all the time,
มันมี เต็มไปหมดเลยอ่ะ คนพวกนั้นน่ะ
but check out these stats.
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่นายได้ยินบ่อยนักเท่าไหร่หรอก นะ
According to the latest data from the National Park Service,
จาก Data ที่เรามีเนี่ย
around one thousand to twenty-five hundred people go missing in national parks and forests each year.
มีคนหาย ราวๆหนึ่งพัน ถึงสองพันห้า ร้อยคนในป่าเหล่า นี้ใน แต่ละปี
Death Valley, Yellowstone, Cascade,
Death Valley Yellowstone
uh,
Cascade มีรายงานเต็มไปหมดเลยเกี่ยว
all kinds of reports of missing people.
กับคนหาย
The numbers are massive.
จำนวนเนี่ยมันใหญ่มากเลยเยอะมากเลย
I've got a few examples here.
มีตัวอย่างให้ด้วยนะ
One hiker found after days in the woods, couldn't recall basic details about their hike
มี hiker หนึ่งคน ถูกพบ หลายวันหลังจากที่เขา หายตัวไปในป่า
or how they got lost.
ซึ่งไม่สามารถจำรายละเอียดอะไรได้เลย
Now, folks, these aren't isolated incidents.
เอาละนะผอง เพื่อน เหตุการณ์เหล่านี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่แบบแยกจากกันหรอก
Another displayed signs of uh, acute paranoia,
มันมีสัญญาณที่ว่ามีคน
uh, claiming they were being watched by unseen
เนี่ยวิตกกังวล เหมือนกับว่าถูกเฝ้ามองโดยอะไรสักอย่างในป่า
uh, entities Among the trees.
อืม ผมอาจจะไม่ได้แปลทั้งหมดนะ ผมแปลไม่ทันมันไปไวมากเลย เออ มีเพลงซะด้วย อ่ะ ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าไอ้คนที่เราเดินในป่าเมื่อกี้น่าจะเป็นคนที่หายตัวไปหรือเปล่า ส่วนเราเนี่ยคือ Ranger หน้าใหม่ที่กำลังมาทำงาน นี่ไงเรากำลังขับรถมาเริ่มงานวันแรกเลย ไม่รู้นะ นี่หรือเปล่า เออ นี่ปั๊มน้ำมัน จอดได้ไหม ทางขวาเข้าไปได้ อืม โอ้ย รถพังหมดแล้ว มีรถคนอื่นอยู่ข้างๆเราด้วย เอา เราไม่ได้จอดฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ ไปโผล่ฝั่งซ้ายเฉยเลย เฮ้ย อะไร แอบมองเราทำไม หาเรื่องเหรอ สู้กันเปล่า ออกมามา ตัวตัวหรือเปล่า มัวแต่แอบดูเราเนี่ย เออ เอาละ เรามาเติมน้ำมันใช่ไหม เติมได้หรือเปล่า Enter เอานี่คือเข้ารถแล้วนี่ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไปเดินสำรวจก่อน ว่าไงครับคุณ มาเติมน้ำมันเหมือนกันเหรอ อืม เอียด เปิดเข้าไป ปิดประตูด้วย สวัสดี เฮ้ย นี่ไง คนนี้แน่เลยที่เขาเป็นรถคันนั้น ว่าไงครับคุณ มาซื้ออะไรเอ่ย เครื่องดื่มเหรอ ไหนมาคุยสิ
Evening. What can I get you?
สวัสดี ตอนเย็น ให้ช่วยอะไรไหม นี่คุณเรียกว่าเย็นเหรอเนี่ย มืดขนาดนี้เนี่ยนะ นี่มันจะเที่ยงคืนอยู่แล้วมั้งเนี่ย เอาละ แค่มาหยิบ supply นิดหน่อยเนี่ย ฉันเป็น Ranger หน้าใหม่แถวนี้
Another one, huh?
อีกคนแล้วงั้นเหรออืม
You guys are a dime a dozen.
พวกนายเนี่ยมีกันเยอะจังเลยนะ หมายความว่าไงเหรอ
There's a new guy here just about every other month.
ก็มัน มีหน้าใหม่โผล่มาทุกเดือนเลยอ่ะ อืม
Some people just don't last out in the woods.
บางคนเนี่ย ก็อยู่ในป่าไม่ไหวหรอก อยู่ไปอยู่มามันก็เริ่มร้อนน่ะ
It can get a bit creepy,
รู้ไหม
you know.
อืม เออ ขอบคุณที่เตือนครับ เราก็ไม่ได้อยากเป็น Ranger หรอกนะ เราใฝ่ฝันว่าจะเป็นนักข่าวไว้มากเลย แต่สุดท้ายก็ต้องการเงินนะนะ ก็เลยเลือกที่จะมาทำงานนี้แทน ไปก่อนนะคุณ ไหนอะ เราไม่เห็นซื้ออะไรเลย ไปละ บ๊ายบาย เฮ้ย ยังอยู่หรือเปล่า ไอคนที่ดักแอบดูเราเนี่ย สู้กันเปล่า ตัวตัวเปล่า หมดแต่อยู่ในนั้น มองเห็นได้ไงก็ไม่รู้ ไป เอา รถกลับมาอยู่ฝั่งขวาซะแล้ว
Recent reports from the search and rescue team
รายงานล่าสุดเนี่ย
highlight a puzzling trend.
จากทีมกู้ภัยก็ได้บอกไว้ว่า
A significant number of those who are located after going missing in the wild often exhibit strange mental conditions.
มันจะมี เทรนด์แปลกๆด้วยกับเหล่าคนหายเหล่านี้ เหมือนว่า คนที่พบเจอทีหลังเนี่ยจะมี ปัญหาทางจิตใจซะด้วย
We're talking about disorientation,
บางคนก็วิงเวียนศีรษะ
uh, memory loss,
สูญ เสียความจำ
and in some cases,
บางคนก็ทำตัวแปลก
ah, bizarre behavior
ๆ คุณหมอก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เออ เราออก มาแล้วเนาะโอเค
uh, that
เลี้ยวขวา
leaves rescuers and medical professionals baffled.
But some of these disappearances
แต่ว่าการหายตัวไปเหล่านี้บางอันมัน ก็ไม่ make sense เลยนะ
just don't make any sense.
เพราะว่าบางคนก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการปีนเขา
You got experienced hikers,
เป็นพนักงานป่าเองด้วยซ้ำเป็นคนตัดไม้
uh, forest workers,
ห
lumberjacks,
รือแม้แต่ Ranger
even rangers.
เฮ้ย เราหรือเปล่า Ranger เราคือ
Just about five percent of these missing people are never found.
Ranger นะ แล้วก็มี ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หาตัวไม่เจอเลย
Um, they just go missing without any trace.
หายไปอย่างไร้ร่อง รอย
They search for these people for weeks,
อืม หามาเป็นหลายอาทิตย์เลย แ ต่ก็ไม่เจออะไร
and they find absolutely nothing.
เลย
Now, that's a staggering figure, and it's got us wondering what exactly is happening out there in the wilderness.
มันก็เป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะ ก็เลยสงสัยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใน
What if I told you there's a secret experiment going on
ป่าเหล่านี้ แต่ว่าถ้าผมบอก ว่า
right under our noses?
นี่มันคือการทดลองลับจาก
Um, the government,
เอ่อ รัฐบาลล่ะ
the shadowy figures in black suits,
อยู่ใต้จมูก เรานี่แหละ เงาเหล่านั้นอาจจะเป็นชายชุดดำก็ได้
they're
คนนี้ก็เดาไปเรื่อยแล้วเนาะ หึ นี่มันปั๊มเดิมหรือเปล่าเนี่ย เราขับวนมาเหรอ แต่ว่ามันเป็นเส้นตรงนะ มันจะวนมาได้ไง เว้นแต่ว่าถนนมันจะเป็นวงกลม อ่ะ ลองดู รอบนี้เราจอดทางซ้ายดู อืม คนนี้ก็ดักดูเราอีกแล้ว ไม่ออกมาสักที เฮ้ยพี่ เมื่อไหร่จะออกมา มัวแต่เฝ้าเราเนี่ย เมื่อไหร่จะได้จ้วงเรา นี่ไงเราเป็น Ranger หน้าใหม่นะ ชอบไม่ใช่เหรอ ดักจ้วงคนแบบเนี้ย Quick and go คนนั้นก็ยังไม่ไปนะ แต่หายไปไหนแล้วไม่รู้ คุยสิ
New ranger, huh?
Ranger หน้าใหม่อีกแล้วเห
They come and go like the wind.
รอ มามาไปไปกันเหลือเกินนะ
Whispering pines play tricks, you'll find.
ป่าเรา เนี่ยมันจะหลอกหลอนนายใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนายก็ได้รู้แล้วล่ะ เออ ผมว่าผมหลงทางนะ คุณช่วยชี้ทางให้หน่อยสิ
Lost a hiker recently.
เพิ่งเสีย hiker ไป ไม่นานมานี้เองหายไปในป่า
Vanished in the woods, swallowed whole.
ถูกกลืนกินไปทั้งตัว เลย
Happens more than you'd ever be told.
มันเกิดบ่อยกว่าที่นายถูกบอกมาซะอีกนะ เออ
Been here a while, seen the faces change.
ฉันเนี่ยอยู่ที่นี่มาพักหนึ่งแล้ว
Rangers like you,
เห็นหลายหน้าเปลี่ยนไปมาไม่หยุดเลย
their stories rearrange.
Ranger แบบนายเนี่ย
Something in these woods, something strange.
เนื้อเรื่องของพวกเขาก็ถูกจัดไปจัดมาน่ะ บางอย่างในป่านี้ บางอย่างที่แปลกๆ ใช่หรือเปล่าเนี่ย คนนี้หรือเปล่าที่เป็นคนที่สวมหน้ากากขาวชุดแดงที่เราเจอในป่าตอนแรก
Good luck, Ranger.
โชคดีล่ะ Ranger
The forest's a maze.
ป่าเหล่านี้มันคือเขาวงกต
It knows who stays and who decays.
มันรู้ว่าใครควรจะอยู่และใครควรที่จะจากไป อืม เอานี่ไง คนนี้เขามานั่งตรงนี้ ว่าไงครับ ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณกำลังตามหาเนี่ย มันหายไปนะ อะไรก็ไม่รู้ มีสองอย่างคือเราอาจจะเป็น Ranger คนใหม่หรือเปล่า คนเก่าที่ขับไปก่อนหน้าเนี่ยเขาตายไปแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมคนนี้ถึงยังอยู่ตรงนี้ล่ะ ชาย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คนนี้ชุดดำหรือเปล่า นี่หรือเปล่า คนนี้ที่จ้วงเรา ไม่รู้ ไปละ ไม่สนละ กับอีกอย่างหนึ่งคือเราขับรถวนมาจริงๆ คือขับเป็นวงกลมนั่นแหละ ไป อืม
You know, the voices in my head are getting louder.
รู้ไหมว่าเสียงในหัวของฉันเนี่ยมันเริ่มที่จะดังขึ้น เรื่อยๆแล้ว
Tonight, and they're whispering your name.
แล้วมันก็ตะโกนหาชื่อนายซะด้วย อะไร
Buckle up.
หัวเราะอีกต่างหาก
<laughs> There's this
มันมีไฮ
when the search and rescue team finally found him,
มาดักหน้าเราเฉยเลย มันมี hiker คนเนี้ย
it was
ที่ตอนที่เรากู้ภัยไป เจอเขาเนี่ย
the hiker was emaciated and ragged, had resorted to
สภาพเละเทะมากเลย
measures. The evidence of his ordeal was written in the mutilated flesh of his own fingers,
นิ้วของเขา ก็ถูกตัด ถูกเคี้ยว
chewed and gnawed in a desperate bid for sustenance. Wow! This sucker,
เขากินนิ้วของตัวเองไป
he, he ate his own fingers.
สงสัยจะสติแตกไปแล้วแน่เลย
Been out of his mind. It's your turn.
อะไรอะไรอะไร ใจเย็นนะพี่ จะทำอะไร ขอโทษด้วยนะที่ผมจอดรถทุกครั้งที่เวลาที่จะอ่านอะเทคมันไปไวเกิน ถ้าผมไม่อ่านมันจะหายไปก่อน เอาละ แล้วเมื่อไหร่เราจะไปถึงไอสถานีของเราสักที ขับวนมาตั้งนานแล้ว เจอปั๊มอีกแล้ว นี่หลุมที่สามแล้วนะ เราอยู่ในเพอร์กาทอรี่หรือเปล่าเนี่ย คนเมื่อกี้ก็เป็นประมาณว่าคนที่มาลงโทษเรา สงสัยเราไปขับชนใครหรือเปล่า หรือไม่เราก็ไปฆ่าใครในป่าหรือเปล่า หรือป่านี้อาจจะเป็นแค่ป่าผีสิงก็ได้ ยังจ้องเราอีกเมื่อไหร่จะโผล่มาสักทีเนี่ยพี่ สามรอบแล้วนะ เฮ้ย เออคุณพี่ครับ ทำไมยืนดักเราแบบนั้นล่ะ แล้วชายชุดดำเขาหายไปไหนแล้ว อืม อ่ะ จะสู้เราหรือเปล่า เปิด เอียด ต้องการอะไร
In shadows deep, where trees entwine,
ในเงาอันมืดมิด เมื่อต้นไม้เนี่ยมันพันกันไปมา
a mystery unfolds, a tale align.
ปริศนาก็ถูกคลี่คลาย
Through tangled woods, where whispers soar,
ที่ที่เสียงกระซิบ ที่ ที่สูญเสียไฮเกอร์ไป ไม่เห็นอีกต่อไป
lost are hikers, seen no more. Answer the call on the forest breeze.
ตอบเสียงสายลมของเหล่าป่าไม้
Each ring,
ทุกครั้งที่มัน ดังออกมา
a step closer, unravel the twine.
ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
Find the hikers lost, where the shadows align.
ไปหาเจ้าไฮเกอร์ที่หายตัวไป ในที่ที่เงานี่มันซ้อนทับกัน
Well, are you gonna pick it up?
หืม เอาละ จะรับสายหรือเปล่าล่ะ เออ โอเค รับก็รับ เอาไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ ฮัลโหล ใครอะ นี่ไง แปลว่าเราแค่ฝันร้ายเฉยๆ วนลูปไปเรื่อยๆ เอาละ ตื่นขึ้นมา ห้อง คุ้นๆมากเลยไหม เหมือนเคยเห็นมาก่อนเลย เตียงอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย มาถึงเรียบร้อยสถานีดูแลป่าของเรา หึอะไร หอคอยหก ได้ยินไหม โอเวอร์ ได้ยินได้ยิน แล้วคืนแรกเป็นไงบ้างล่ะ โอ้ มันน่าสนใจมากเลย ผมฝันร้ายด้วยล่ะ สุดยอดไปเลย โทษที ฉันไม่น่าเล่าเรื่องผีให้นายฟังเลย แล้วเรื่องนั้นคือเรื่องแต่งใช่ไหมล่ะ ก็ไม่หรอก คนแถว station ข้างล่างเนี่ยเขาได้ยินมา แปลกใช่ไหมล่ะ อ้าว อืม ฉันเนี่ยกำลังพาหมาของฉันไปเดินในป่าในคืนหนึ่งในเย็นวันหนึ่ง ไอหมาของฉันเนี่ยชอบวิ่งไปมาเองนะ ฉันก็เลยตามเขาไม่ทัน แต่ปกติเขาจะกลับมาในประมาณครึ่งชั่วโมง ฉันก็เลยรู้สึกที่อยากจะออกไปตามหาเขา มองหาตามพื้น แต่ว่าพอมองไปที่ขอบตาฉัน ฉันก็เห็นชายคนหนึ่งในเสื้อสีแดง ยืนอยู่ข้างหน้าของฉัน เมื่อผมมองหน้าเขาเพื่อที่จะสวัสดีสักหน่อย เขาก็หายตัวไปแล้ว ก็เลยหลอนมากเลยตกใจ รีบเผ่นกลับบ้านในทางที่ผมกลับมา เอาละทิ้งหมาของเราเหรอ ก็หยุดแล้วก็ตามหาหมาของตัวเองไปด้วย ซึ่งตอนที่ผมกำลังกลับบ้านนั้น ในข้างหน้าของผมเนี่ย ก็มีขากวางที่ถูกตัดขาดขวางทางอยู่ ก็เลยไม่ได้ขับไปทางนั้นอีกต่อไปเลย อืม ผมว่าเกมนี้เขาน่าจะทำสไตล์ประมาณว่า Fears to Fathom แน่เลย คือเอาเรื่องสั้นหลาย ๆ เรื่องมาเล่า แต่แทนที่มันจะเป็นหลาย ๆ ธีมอ่ะ เกมนี้มันโฟกัสไปที่ธีมป่าไม้กับคนหายเฉย ๆ มากกว่า แล้วก็เล่นหลาย ๆ ธีมหลาย ๆ มุมโดยที่มีไอ้ชายเสื้อแดงหน้ากากขาวเนี่ยเป็น center ของเรื่องราวทั้งหมดหรือเปล่า ไม่รู้นะ นี่เป็นแค่ตอน pilot ตอนแรก ไม่น่าจะมีอะไรมาก ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำเพิ่มหรือเปล่า โอเคครับ งั้นผมก็จบเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่เกมหน้า บ๊ายบายครับ